ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สายแล้วสายแล้วสายแล้วต้องรีบต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วโอ้ยช้าไม่ได้แหมเมื่อกี้โอ้โหข้าเมื่อกี้สอนเกินเวลาอีกสายเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวดูสิเออสวัสดีครับพี่ผมมาแล้วครับผมมาแล้ว เอ๊ะนี่ Itadori ทำไมนายถึงมาช้าจังเลยเนี่ย เออคือคือครูวิชาก่อนหน้าเขาปล่อยช้าครับก็เลยแบบมาช้าหน่อยขอโทษด้วยนะครับ เออเอาเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวชมรมวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องผีกันดีไหม เฮ้ เล่าเรื่องผีแล้วครับเออครั้งที่แล้วก็เพิ่งเล่าไปเองไม่ใช่เหรอโอ้ยเล่าสามคนมันจะไปสนุกอะไรอะครับ เอ้าก็ชมรมเรามีอยู่สามคนเนี่ยจะไปหาคนจากไหนมาเพิ่มล่ะปะโถ เออจริงด้วย โอ้ยลืมไปเลยเออจริงด้วยว่าแต่ทำไมเมื่อวานนายถึงรีบออกไปก่อนอะเฮ้ ออกไปก่อนเหรอครับอ๋อหมายถึงเกมนั่นน่ะนะ เออคือคอมผมกากครับเดินก็แทบจะไม่ได้แต่เมื่อวานเล่นๆอยู่เนี่ยเกมก็ยังดับไปอีก แล้วทำไมไม่ลอง Wakuoo เอ๋ Wakuoo เป็นแพลตฟอร์มที่รองรับการเล่นเกมมือถือในคอมเช่น อาร์ โอ เอ็กซ์ Free Fire พับ จี ได้อย่างสมบูรณ์แบบแถมยังเบากว่า Emulator อีกด้วยเพราะใช้ทรัพยากรในเครื่องน้อยคอมพิวเตอร์สเปคต่ำไม่แรงก็สามารถใช้งานได้โดยไม่ lag นอกจากนี้ Wakuoo ยังมีฟังก์ชัน Wakuoo Mirror ที่รองรับการแชร์หรือดึงหน้าจอจากมือถือเข้าคอมพิวเตอร์ได้อย่างเสถียร นี่ดูสิแทบไม่ต่างกันเลย แถมยังรองรับคีย์บอร์ด macro และใช้ gamepad controller โดยเฉพาะสำหรับนักเล่นเกมทำให้ได้เปรียบกว่าซอฟต์แวร์ตัวอื่นๆอีกด้วย สำหรับใครที่สนใจเจ้า Wakuoo ก็สามารถ search Wakuoo ที่ Google จากนั้นก็เข้าเว็บ ที เอช ดอท วาคุโอ ดอท คอม แล้วกดดาวน์โหลดไปใช้งานแบบฟรีๆได้เลย หรือถ้าใครขี้เกียจพิมพ์ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็กดติดตั้ง จากนั้นก็สามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆได้เต็มที่เลย เดี๋ยวผมจะลองโหลดเกมแล้วเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ดี เท่านี้ผมก็สามารถเล่นเกมมือถือในคอมได้แบบลื่นๆแล้ว ปุ่มก็กดง่ายๆ ไหนมาลองเล่นกันสักนิดดีกว่า โว้วแค่นี้ก็เล่นได้แบบชิวๆไม่หลุดกลางคันแล้ว อ่ะเออขายซะครบเลย อ่ะอ่ะก็ได้ครับถ้าเกิดว่ามันดีจริงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมกลับไปโหลดแล้วกันนะ อ๋อนี่นายน่ะคืนนี้จะมากับพวกเราหรือเปล่า เฮ้ มาอะไรเหรอครับ พอดีคืนนี้พวกเราจะเปิดวัตถุลึกลับกันน่ะ อ๋อวัตถุลึกลับเหรอครับเออก็อยากนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าคืนนี้ผมจะต้องไปเยี่ยมคุณปู่อะครับอ๋องั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะ อืมได้ครับผมโอเคงั้นเรามาเริ่มชุมนุมกันเลยดีกว่านะ อืมได้ครับ เฮ้ยวันนี้เลิกซะเย็นเลย ก็ก็ก็ขออนุญาตนะครับ โอเคคุณปู่สวัสดีฮะผมกลับมาแล้วครับโอ้หลานกลับมาแล้วเหรอ เออใช่ครับผมขอโทษที่วันนี้ช้าหน่อยนะฮะเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาจริงหลานไม่ต้องมาเยี่ยมปู่ทุกวันก็ได้นะปู่ยังสบายดีอยู่ เออก็ไม่ได้หรอกครับก็ปู่เป็นครอบครัวคนเดียวของผมที่ผมเหลืออยู่นี่นะ อืมถ้าหลานต้องการอย่างนั้นปู่ก็ไม่ขัดหรอก ถ้าเกิดว่าปู่พูดอย่างนั้นงั้นคืนนี้ผมขอไปเปิดกล่องลึกลับกับเพื่อนๆที่โรงเรียนได้ไหมครับ เอ๊ะกล่องลึกลับเหรอ เออเอาเถอะยังไงปู่ไม่ได้ติดอยู่แล้วอืมหลานไปเถอะปู่อยู่คนเดียวได้ อ่ะโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปแล้วกันนะฮะ แน่ Itadori เอ๊ะ เย้ย นี่คุณเป็นใครเนี่ยทำไมถึงมาอยู่ในห้องของปู่ได้ล่ะ พอดีฉันก็ตามนายมาสักพักแล้วนะเมื่อกี้นายพูดถึงกล่องคำสาปกล่องคำสาปอะไรอย่างนั้นเหรอ เออกล่องคำสาปก็พอดีเพื่อนๆผมเขาเก็บได้จากศาลเก่าๆในโรงเรียนมั้งฮะ เฮ้ยจริงเหรอแล้วตอนนี้กล่องนั้นอยู่ที่ไหนล่ะเออถ้ากล่องนั้นนะครับโอ้จริงสิน่าจะอยู่ที่ผมนะฮะไหนดูสิ อ่ะนี่ไง กล่องนี้เลยครับผม เอ๊ะไหนลองส่งมาให้ฉันหน่อยสิจะจะจะเอาไปทำอะไรเหรอฮะเออส่งมาเถอะนะ โอเคครับผมเอาไปฮะเออ เอ๊ะนี่มันกล่องเปล่านี่ไม่มีวัตถุอยู่ด้านใน อ่ะเอาเหรอครับสงสัยพวกพี่ๆเขาคงจะแกะออกไปแล้วแน่เลย เออว่าแต่วัตถุนั้นนี่มันเป็นยังไงล่ะฮะเออเอานะแค่รู้ไว้ว่ามันอันตรายมากแล้วกันถ้าเกิดว่าเผลอกินเข้าไปแล้วก็มีแต่ตายกับตายทั้งนั้นเลยนะ เฮ้จริงเหรอครับเฮ้ยไม่ได้การละเรารีบไปโรงเรียนกันเถอะพวกพี่ๆเธอเขากำลังอยู่ในอันตรายเออเออได้ครับผมโอเคฮะไปก็ไป อืมเอาล่ะฟังฉันให้ดีนะวัตถุชิ้นนั้นน่ะมันเป็นวัตถุต้องคำสาปเพราะฉะนั้นนายต้องระวังตัวให้ดีๆเลยนะ เออแล้ววัตถุชิ้นนั้นมันหน้าตาเป็นยังไงครับ เออหน้าตามันเหรอก็น่าจะเป็นนิ้วอะนะเฮ้นิ้วคนเหรอครับโอ้ยน่ากลัวนะเนี่ยเออช่างมันเถอะเอาเป็นว่ามันอันตรายกว่าที่แกคิดไว้เยอะมากเพราะฉะนั้นระวังตัวได้ล่ะเออเออโอเคครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยเอ๊ะนั่นมันเสียงรุ่นพี่นี่นะเฮ้ยไม่ได้การละไปรีบขึ้นไปกันเถอะโอเคฮะเฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยคำสาปแย่แล้วคำสาปพวกนี้มาถึงแล้วนายรีบไปก่อนเดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลาข้างล่างไว้ให้ โอเคครับผม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเยอะมากถึงคราวต้องออกลงแล้วโอเคนี่นะอย่าอ่าเออโอ้โหเยอะมากเยอะมากท่านผู้ชมเยอะมากนี่เออ ไปรีบวิ่งไปโอเคครับผม เดี๋ยวผมเฮ้ยเฮ้ยนี่นะต่อยต่อย เออโดนไปโดนไปนี่นี่นะนี่นะโอ้เยอะมากเยอะมากโอ้มันเยอะมากมันเยอะมากเยอะมากเยอะมากเออนี่นะนี่นะ อย่าเออโดนไปโอ้ยขอโทษนะฮะคุณครูเดี๋ยวผมกลับมาซ่อมให้นะอย่านี่นะโอ้ยเยอะมากเลยผมนี่โอ้ยใจเย็นใจเย็นต่อยต่อยต่อยไปไป ตายใช่ปะไม่ตายไม่ตายทีวะเออ พี่ครับผมมาช่วยแล้ว นั่นมันตัวอะไรวะเนี่ยโหโคตรใหญ่โอเคนี่นะ อย่าอย่านะเว้ย โอ้เจ็บ อย่าอย่าอย่าเข้ามานี่นี่นะนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านี่ yes โอเคข้างหน้านั่นนั่นระวังพี่ นี่ พี่ครับผมมาแล้วเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลย ไม่เป็นไรนะฮะ เออพี่ครับวัตถุนั้นน่ะอยู่อยู่ไหนอะส่งมาให้ผมเลยครับ เอ๊ะวัตถุอย่างนั้นเหรอนี่นายจะเอาไปเปิดคนเดียวอย่างนั้นเหรอเอ้ยมันไม่ใช่เวลามาอธิบายแล้วพี่ขอก่อน อ่าเอาไปก็ได้โถเอ้ยเซาซีจังอ่ะเอาไป เอ๊ะนี่นะ หูยเป็นนิ้วจริงด้วยโคตรน่ากลัวโอเคครับพี่งั้นพี่รีบไปหลบกันดีกว่านะตรงนี้มันอันตรายมากเลยครับเออเออโอเคโอเคโอเค เฮ้ยแล้วแย่แล้วเมื่อกี้คุณเมกุมิเขาไปไหนแล้วน่ะไปเรารีบไปที่ด่านฟ้ากันดีกว่านะ ใกล้ถึงแล้วนิดเดียวฮึบ ฮะนั่นมันตัวอะไรวะน่ะ อืมนั่นน่ะเป็นคำสาประดับห้าอันตรายพอตัวเลยนะ เอ๊ะคำสาประดับห้าอย่างนั้นเหรอ โอ้ยน่ากลัวมาก เรารีบถ่วงเวลาแล้วรออาจารย์มาช่วยเหลือเถอะ เฮ้เออได้ครับงั้นเดี๋ยวผมจะถ่วงเวลาให้นะฮะพี่รีบพักเถอะ เออระวังตัวด้วยล่ะ โอเค อุ้ยน่ากลัวมาก เป็นยังไงวิตาต้องสู้สินะ จะให้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อย่า ดีนะ เออหุยมามาดิโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ ระเบิดระเบิดไปนี่นะ หุยมันไม่เจ็บเลยใช่ไหมเฮ้ยหุยหูมันแล้วอ่ะนี่นี่นะ นี่นี่นะโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยมันไม่เจ็บเลยฮะทำไมกันนี่นะ ไม่ได้การละถ้าอย่างนี้แล้วก็เรามีหวังแพ้แน่เลย อย่างนั้นแล้วก็สงสัยต้องใช้มันแล้วนะครับพี่ผมขอโทษนะแต่ผมไม่มีทางเลือกเฮ้ยแกอย่าทำอะไรบ้าๆนะเว้ยผมขอโทษ อย่า นี่ แค่นี้ต้องใช้ตัวนี้ช่วยแล้วนะนี่นะ อ่ะนี่ อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าคำสาปโง่เง่าเว้ยแค่นี้แกไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอกอย่านี่นะ นี่นะเออ แล้วก็ปิดฉากอย่า นี่ นี่ yes ฮ่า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  คำสาปโง่เก่าเอ้ย ว่าแต่ใครฉันออกมาวะเนี่ย แล้วเจ้าเด็กนั่นมันเป็นใครกัน เฮ้ยแกนะออกมาจากร่าง Itadori แล้วเว้ย เฮ้ ออกมาจากร่างอะไรไอ้เจ้าเด็กนี่เป็นคนเรียกข้าออกมาเองไม่ใช่อย่างนั้นหรอ ถ้าแกไม่ออกดีๆแล้วก็ฉันอาจจะต้องฆ่าแกนะ โอ้ฆ่างั้นเหรอถ้าแกฆ่าฉันแล้วก็ไอ้เจ้าเด็กนี่ก็คงจะตายไปด้วยสินะ โอ้แต่ลืมไประดับอย่างแกน่ะคงไม่มีปัญญาฆ่าฉันหรอกนะ <laughs> เอ๊ะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ พอดีมีเรื่องอะไรกันเหรอ เอ๊ะเย้ยนี่คุณเป็นใครครับเนี่ย อ้าวไง Itadori เป็นยังไงบ้าง เย้ยแล้วคุณรู้ชื่อผมได้ไงเนี่ย อ๋อเรื่องนั้นน่ะเหรอแต่เมกุมิเล่าให้ฉันฟังหมดแล้วแหละ ว่าแต่วัตถุต้องคำสาปนั้นตอนนี้อยู่ไหนแล้วล่ะช่วยส่งมาให้ฉันหน่อยสิ เย้ เอ่อถ้าพูดถึงนิ้วนั้นแล้วก็เอ่อผมกินเข้าไปแล้วฮะ เฮ้ นี่นายไม่ได้อำฉันใช่ไหม เอ่อเอ่อจานฮะเขากินเข้าไปจริงๆฮะ อืมน่าสนใจมาก สงสัยเรื่องนี้เราจะต้องคุยกันยาวหน่อยนะ เฮ้ เย้ย เหี้ย หลังจากนั้น Itadori ก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนสายเวทพร้อมฝึกกับอาจารย์โกโจจนชำนาญ <laughs> เฮ้ที่นี่เองสินะ หูคำสาปมีเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะเลย เฮ้ยไม่ได้การละ สงสัยเราต้องรีบกำจัดมันแล้วเฮ้ยนี่อย่านี่นะ เฮ้ยพวกกระจอกเต็มไปหมดเลยเว้ยไม่ต้องให้ถึงขั้นสูงหน้าเอาลงออกแค่นี้แล้วก็สามารถกำจัดได้นี่นะโอเคเข้ามาเลยนี่นะพวกกระจอกเอ้ยนี่นี่โอ้โหเยอะมากมันเยอะใช่ไหมเยอะใช่ไหมมาดิ ฉันจะไม่ยอมให้พวกแก ทำอะไรผู้บริสุทธิ์หรอกนี่นะ <laughs> นี่นะ อ่ะอย่า อย่า เออเข้ามาสิอ๋อ นี่นะโถ่เอ้ยได้แค่นี้เองเหรอวะพวกแกนี่นะ โคตรกระจอกเลยเว้ย อ๋อ นี่โถ่เอ้ยได้แค่นี้เองเหรอวะ เฮ้ยใครจะมีอีกเหรอนี่ นี่ ตัวหนึ่งตัวท้าย นี่แน่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นมันตัวอะไรน่ะ จะบอกแล้วว่านั่นคือคำสาปพิเศษอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยดูน่าเกรงขามมาก ถามว่าเรากลัวไหมแค่นี้เราไม่กลัวหรอกเว้ย แกน่ะต้องการอะไรกันแน่เอ๊ะต้องการอะไรน่ะเหรอ เฮ้นี่ พวกนักไสเวทอีกแล้วเหรอเฮ้ยช่างน่ารำคาญจริงๆเลยต้องไซจะต้องตบสั่งสอนสักหน่อยละ ใครจะไปยอมให้แกทำอย่างนั้นกันล่ะ เอ๊ะเฮ้ยโอ้ยเร็วมากเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่โอ้โหนี่สินะเราพลังของคำสาปพิเศษโหไวมากได้อย่าสู้นี่เว้ยโอ้ยโจมตีแทบไม่เข้าเลยโอ้โหแทบโอ้ยแทบมันแรงมากอย่า นี่นะเออโดนไปสิ โอ้ยโอ้ยโหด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 มากมากเฮ้ย โอ้ยกากอะไรเคเหรอโอ้ยไม่ธรรมดาจริงอย่านี่นะเอ้ยอ้อยอ๋อ แกน่ะกระจอกเดี๋ยวฉันจัดการเองเย้นี่นะเฮ้นี่มันสุคุนะอย่างนั้นเหรอไม่ค่อยอยากจะเชื่อสักเท่าไหร่เลยนะ แกอย่ามาดูถูกฉันเลยนะนี่นะ เฮ้อตีไปกี่ทีแกก็ตายแล้วตายไปซะเถอะไอ้พวกคำสาประดับกระจอกอย่างแกน่ะตายไปซะเถอะอย่า นี่ฮะ นี่ แล้วก็อย่านี่นะเออ yes ฮ่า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  ได้แค่นี้เหรอโถ่เอ้ยมีแต่พวกกระจอกเต็มไปหมดเลย เฮ้ยน่าเบื่อเสียจริง เอ๊ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันนะเอ๊ะ เฮ้ยสุคุนะนายเอาอีกแล้วเหรอเอ๊ะนี่แทนที่แกจะขอบคุณแกกลับมาว่าฉันอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เอ้ยก็ไม่ได้ว่าแต่ว่างั้นเอางี้เรามาทำข้อตกลงกันดีไหม เอ๊ะข้อตกลงอะไรเหรอ นายจะต้องให้ฉันควบคุมร่างหนึ่งวันเป็นไง เอ๊ะหนึ่งวันเลยเหรอเฮ้ยมันเยอะไปหรือเปล่าเออถ้าอย่างนั้นแล้วก็คราวหน้าแกก็สู้เองแล้วกัน เออโอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเก็บไว้พิจารณาแล้วกันนะโถ่รอบหน้าค่อยคุยกันอีกรอบแล้วกันแหมมาต่อรองเลยตอนนี้วะเนี่ยโถ่เอ้ย โอเคนะครับแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสับ Itadori หนึ่งบาทปะทะหนึ่งล้านบาทเป็นอย่างไรกันบ้างครับผม อ่าก็บอกก่อนเลยนะครับเราโหโคตรสุดยอดนะครับวันนั้นคือในที่สุดแล้วก็ได้ทำมหาเวทผนึกมารสักทีนะผมเชื่อว่าคงมีหลายๆคนรอกันอยู่แน่นอนนะครับผมใช่ไหมโกโจ <laughs> พี่แกก็เท่เสมอจริงๆเลยนะครับวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทำตัวอะไรต่อไปอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ตะ GamerZ ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยและครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้า บ๊ายบาย